ฮอดแล้วครับพี่น้องครับนี่คือหอโห้งนาพระประธานนา อ่าเสาธงโรงเรียนบ้านหนองข่าครับโรงเรียนที่ครูหนุ่ยทำงานอยู่นะครับในมือนี้เป็นมือออกพรรษานะครับครูหนุ่ยก็สิมาเฮ็ด อ่าจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเราภาวนาบอกกล่าวเพิ่นนะครับว่าเป็นมือออกพรรษา อ่าให้แสงสว่างกระจ่างแจ้ง นะครับให้แสงสว่างกระจ่างแจ้ง ของมัน มือมือตอนแรกเข้ากับไปอ่า พระประธานนะโรงเรียนเป็นองค์ยืนนะครับบัดนี้เข้ากับสีมา อ่าองค์นางครับองค์เก่าแก่ นะครับองค์นี้จะเป็นองค์เอาเก่าแก่นะครับ ก็คือโรงเรียนบ้านหนองข่าครับโรงเรียนวิถีพุทธนะครับโรงเรียนวิถีพุทธโรงเรียนแบบ อ่า โรงเรียนที่มีพระอาจารย์อุปถัมภ์นะครับโรงเรียนมีพระอาจารย์อุปถัมภ์ก็คือท่านพระครูวิทูลธรรมนิเทศหรือพระอาจารย์สำรวยไตยโนนะครับท่านพระครูสำรวยไตยโนนะครับเพิ่นเป็นผู้อุปถัมภ์คำสู่โรงเรียนเฮามาตั้งแต่ก่อนปังปฐม นะครับผม ฉะนั้นแล้วโรงเรียนเฮาก็เลย ถือ หลักเกณฑ์เรื่องนี้นะครับ ถือเรื่องนี้เป็นกกเป็นเข้านะครับพี่น้องครับณตอนนี้เวลากับประมาณ อ่าเขา สิเขาสามทุ่มแล้วเนาะ สามทุ่มนะครับสามทุ่มแล้วนะครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศที่เงียบสงัดครับโรงเรียนครับ โรงเรียนครับเป็นบรรยากาศที่เงียบสงัดลองสาดไปเบิ่งอาคารเรียนดูสาดอ้อมไป อาคารเรียน อ่าคำพูดสุดแล้ว เดี๋ยวจะได้จุดธูปจุด อันนี้บอกเราเกาขึ้นก่อน สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระประธานผู้ปกปักรักษาโรงเรียนบ้านหนองคาดารากานนท์แห่งนี้ตั้งแต่ก่อนปางปฐมเมื่อนี้เป็นวันเมื่อนี้วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับเป็นวันออกพรรษาลาพระเจ้าลูกหลานก็เลยโยกขันอ่อโยกขันไข่แตงขันหามาบอกเราองค์ ปูองค์พระประธานพระปฐมผู้ปกปักรักษาโรงเรียนบ้านหนองคาดารากานนท์แห่งนี้ว่าเป็นมือออกพรรษาราพระเจ้าเด้อปู่เด้อและมื้อนี้วันนี้เด้อครับเด้อลูกก็เลยย่อขันขึ้นถวายทานนะครับย่อขันขึ้นถวายองค์ปู่พร้อมกลับมาไล่ ให้ลูกหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมคือจังดอกไม้มาไล่หอมนี่เด้อปู่เด้ออย่าไปนี่เมื่อไหร่อย่ามีเคราะห์มีเข็ญอย่ามีเวรมีหายอย่ามีภัยมาบังเบียดเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่ร่ำแต่รวยทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็ได้หน้าที่การงานการเรียนการหยังทุกอย่างปกปักรักษาลูกเต่าเล่าล้านโรงเรียนบ้านเฮาให้เจริญรุ่งเรืองให้คนชื่อเสียงดังไกลบึ้มบึ้มไปเด้อว่าจะเป็นเรื่องวิชาการเรื่องหยังก็แล้วแต่เรื่องอีหยังกะยาเด้อปู่เด้อขอให้ชื่อเสียงดังไกลมีแต่แนวดีๆให้เขาได้ย่องบ้านหนองคาเฮาเด้อปู่เด้ออ้าวมื้อออกพรรษาลาพระเจ้าวันศีลบ่ได้ละวันพระลูกก็บ่ได้ไล่ปู่เอ้ยลูกก็มาขอบมากล่าวมาไหว้องค์ปู่คือเก่าคือเดิมเด้อสาธุเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านเฮานี่ล่ะ นะครับพี่น้องครับในการ จุดเทียนถวายวันออกพรรษา สำหรับครูหนุ่ยมื้อนี้ก็มาจุดอยู่โรงเรียนนะครับว่าจะเป็นองค์พระยืนหน้าโรงเรียนแล้วก็องค์พระประธานหน้าเสาธงครับครูหนุ่ยก็ได้มา จุดมาเล่ามายกมาบอกมาบอกมากล่าวว่ามือเป็นมือออกพรรษาลาพระเจ้าเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ครับสำหรับ พี่น้องที่มักในสายบุญสายกุศลนี่คือครูหนุ่ยพระเหตุพระสางจังซี่อย่าลืมเด้อกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์เบิกบุญเบิกโชคกับครูหนุ่ยไว้แน่กดติดตามครูหนุ่ยไว้นำครับเพื่อที่พาเหตุแนวดีๆจังสิละสร้างสรรค์แน่ตลกโปกห้าไปนำหรือว่าบางเทื่อก็ไล่สาระเนี่ยก็มีแต่ว่าก็เอาเบิ่งแย่งกันไปครับ เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ครูหนุ่ยขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณสุขุสุขคนเด้อครับเด้อพี่น้องมีแต่บุญญาบารมีสุขุสุขคนเด้อครับเด้อขอบคุณครับ